สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับรถน่าจะเป็น BM หรือรุ่นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้ย ซึ่งคันนี้มันดีอย่างนึงคือมันเปิดฝากระโปรงได้เว้ย ผมไปได้มาในราคา 2 ล้าน แล้วผมก็เอามาแต่งใหม่นะครับ ผมก็เป็นลายแบบขี้เกียจแต่งนะครับ ก็เขียนแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป let's go ไปขับรถไม่ใช่ไปดูดิ ไปขับรถเล่นกันดีกว่า เดี๋ยวดูคนในเซิร์ฟดิทำไมมันเงียบจังวะวันนี้ แล้วปุ่มกูกลับเป็นเหมือนเดิมทุกคนเพราะว่ากูลบเกมทิ้งครับแล้วโหลดใหม่เพราะว่าตอนนั้นอะผมอยากลองแบบ ไปเล่นเวอร์ชันเถื่อนดู <laughs> อันนี้ก็เป็น ID ผมเองนะครับ ID เก่าเลยที่ผมใช้ stream แล้วก็อัดคลิปนะครับ ID นี้เลย แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งค่าเลยผมเพิ่งโหลดเกมมาเมื่อกี้ขอตั้งค่าอะไรแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ยังไม่ได้ตั้งค่าเลยนะครับ ผมขออนุญาตปรับปุ่มแป๊บหนึ่งทุกคนเรามาเจอกันตอนปรับปุ่มเสร็จครับ ตอนนี้ผมก็ปรับปุ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมันอาจจะไม่เหมือนเดิม 100% นะเพราะว่าผมจำตำแหน่งไม่ได้นะ น่าจะประมาณนี้แหละ มัน drift จังเลยอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงผมปรับอะไรไปวะมัน drift จังวะอ๋อปรับเป็นขับ2ไว้ต้องปรับเป็นขับ4แต่ว่าคนในเซิร์ฟคือน้อยมากอะตอนนี้แล้วกูปรับที่ดูคนไว้ตรงไหนวะกูเปลี่ยนที่อะจำไม่ได้เอาอยู่นี่คนในเซิร์ฟน้อยมากทุกคนเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บนึงนะทุกคนนะมาครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อยผมตอนนี้มีคน20คนแล้วครับเต็มเซิร์ฟพอดีรวมผมด้วยถือว่าโคตรโชคดีทุกคนมาเซิร์ฟเต็มพอดีเลยคนเยอะๆอย่างเงี้ยผมชอบเพราะคนถ้าคนน้อยๆมันไม่หนุกครับทุกคนมันแบบมันเหงาอะมันไม่ค่อยมีคนแข่งรถกับผมไงถ้าเกิดผมแบบเล่นคนเดียวอะโอ้ยรถมันมีน้ำหนักปะเนี่ยเฮ้ยถึงแล้วถึงแล้วเบรกเบรกกดผิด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 โอ้โหโคตรกระตุกเลยเย็ดไม่ปรับภาพแป๊บนะปรับภาพตรงไหนวะลืมอ๋อกราฟิกผมก็ปรับเป็นนี่กันนะชู FPS ตรงไหนวะลืมชู FPS ชู FPS อยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่แล้วก็ปรับเบรกเป็นอย่างนี้โอเคเหมือนเดิมแล้ว 100% ละ สวัสดีครับมีใครจะแข่งกับผมไหม มาหาคนแข่งเหมือนเดิมเกมนี้ไม่มีหรอกมีแต่แข่งรถกับมีแต่แข่งกับแข่งอ่ะถ้าผมเล่นอ่ะไม่มีอะไรหรอก โอเคไม่แข่งกับผมโอเคคนนี้เขาไม่อยู่บนรถ ท้าไปยังวะโอเคเขาไม่แข่งกับกูสักคนเลยวะคันนี้แข่งไหมอ่ะ แข่งไหมครับ ใครก็ได้แข่งกับกูหน่อยอยากแข่ง กูไม่ดูแรงม้าหรอกกูอยากแข่งท้าแม่งทุกคนอ่ะดิ ไอ้คันนี้ไม่สนใจเลยไม่กดยกเลิกด้วย ไม่แข่งกับผมก็ไม่เป็นไรผมเอารถมาโชว์ดีกว่าจอดโชว์ดีกว่ามันไม่เท่หรอกทุกคนมันไม่น่ามีใครมาสนใจกูอยู่แล้ว รถแบบบ้านๆ แต่งแต่ฝากระโปรงอุ้ยโทษโทษโทษเหยียบคันเร่งผิดตัว พุ่งไปชนท้ายเขาเต็มแรงออกข่าวหน้าหนึ่ง อู้กดผิดอีกแล้ว ผมไปเล่นเกมไม่มาเอาไอ้เฮียนี่แย่งกูอีกไอ้สัตว์ ลืมเปลี่ยนเกียร์ ปึ๊บ โอ้ยมันยากจังว่ากูจะปรับให้มันตรงตรงนี้มันชิดไปเว้ย โอ้ ผมยังไม่ค่อยเซียนปุ่มนะครับผมเพราะว่าผมไปเล่นเกม GTA San มาทุกคนแล้วปุ่มมันไม่เหมือนกันไงแล้วผมก็ไปชินกับเกม GTA San มันทำให้แบบ ผมเล่นไม่ถนัดเหมือนเมื่อก่อนละ นี่ขนาดเล่นแค่2 วันนะ ผมจะมาถามว่าถ้าผมจะ เล่น GTA San อุ้ยรถพังไปซ่อมแป๊บ ถ้าผมเล่น GTA San จะมีคนดูไหม ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับผม GTA San GTA San mod อนิเมะ ผมลง mod ไว้เป็น mod อนิเมะ ใครอยากดูมั่ง ตอนนี้ยังไม่มีคนทำนะครับ mod car parking mod Roblox ก็ยังไม่มีนะครับของเวอร์ชันล่าสุด มีแต่ mod อนิเมะที่เล่นได้ตอนนี้นะคนเพราะว่ามันมีแต่ ของเวอร์ชัน 2.0 แล้วมันเล่นไม่ได้ทุกคน ของผมมันเป็น 2.10 เอ้ยไม่ดิ 2.3 เป็นเวอร์ชันเกือบล่าสุดนะครับผมที่ Android ผมเล่นได้เลยไอเวอร์ชันต่ำสุดที่ผมจะเล่นได้ ในตอนนี้ ว่าเวอร์ชัน 2.0 ผมเล่นไม่ได้นะผม Android ผมสูงเกินไปแล้วมันเล่นไม่ได้มันไม่รองรับ อะไรวะเนี่ยจาก car parking มา GTA San อะไรกูเนี่ย มันรถมาจอดโชว์สักหน่อยดีกว่า ปึ๊บโอเค ไม่ตรงเยอะอะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ไถชื่อเขาเหรอนี่คือชื่อเขาหรือเขาพิมพ์อะไร โอเคจอดตรงนี้ เอาไม่ใช่ผิดคัน ขอเปิดฝากระโปรง อย่าเฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาขึ้นล็อกรถเรียบร้อยโอเคเปิดฝากระโปรงโชว์ด้วย โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวโคตรเท่อันนี้โคตรอันตราย โคตรตึงโคตรตึงอะไรวะเนี่ย โอ้โหขนาดนั้นเหรอวะมันแรงขนาดนั้นเหรอเพื่อนโอ้โหถึงขนาดเลียทีเอลลอยเลยโอ้โหอันนี้เขาหมายถึงเลียคันเร่งหรือเลียอะไรวะ ไม่รู้ว่าผมว่าน่าจะหมายถึงเลียคันเร่งนี่แหละเออ เราอย่าคิดลึกดิโอ้ เขาน่าจะหมายถึงคันเร่งนะมั้งเอวเอวเอวนั่นเป็นเอวรถ <laughs> มันไม่น่าใช่เอวนั้นหรอก โอ้ด้วยคาร์บอนเหรอโอ้โหเป็นเส้นเลย โอ้โหกูว่ามันขาวไปเพื่อนมันต้องไอ้นี่นิดนึงโอ้โหมันคาร์บอนเกินนะเพื่อน คาร์บอนอย่างนี้นี่เกิน อันนี้เป็นกระบะ4ประตูนะครับ มันโหดขนาดนั้นว่าคันนี้เลียทีเอลลอยเลยอะ <laughs> โคตรโหดอะครับ เฮ้ยคันนี้เท่อะอันนี้เป็นรถตู้ใช่ปะ น่าจะเป็นเอาพาร์ทเอาพาร์ท เอาพาร์ทเลยแหละเอาพาร์ท รถคันนี้3 ล้านบาทแรงม้าก็ไม่ได้อัพเอ้ยอัพมาอยู่แต่แพงไปนะเพื่อนคันนี้มันราคาไม่ถึงล้านนะเพื่อน หรือถึงวะหรือเป็นรถทองไม่รู้เหมือนกัน ทรงมันคล้ายๆกันนะรถอ๋อชุดแต่งมีชุดแต่งนี่ไงมันเลยแพงชุดแต่งนี่ใช้ทองซื้อแน่เลย เนี่ย โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว โอ้โหขายกัน2,000 บาท 2,000 ดอลลาร์คืออะไรโทษทีครับมือไปโดนขอโทษจริงๆอะไรวะไม่เข้าใจ <laughs> คืออะไรวะ ไม่ได้ทำไมผมไม่ขายอ๋อ เขาน่าจะขายรถอะผมไม่ขายแต่มือไปโดน ปุ่มขายอะไรอย่างงี้เปล่าไม่รู้ น่าจะประมาณนั้นแหละ แต่ผมชอบไอ้คันนี้ว่ะกระบะคันนี้เลียทีเอาลอยเฮ้ยโคตรตึงอ่ะ ไม่อันนี้ต้องขึ้นรถก่อนโอเค ตังค์ผมจะหมดแล้วอ่ะเอ้ยผมขอดูตังค์หน่อยเพราะว่าผมออกจากรหัสไปโดยที่ผมไม่ได้ save มี37 ล้าน ตอนที่ผมออกไปมีเงินอยู่40 ล้าน เดี๋ยว ผมลืมกด save ผมกดออกรหัสเลย <laughs> เสียดายตังค์ว่ะหาตั้งนานคือถ้าเป็นรถ ที่ซึ่งซื้อมามันจะไม่ save ให้นะผมถ้าเป็นรถทองอ่ะมันถึงจะ save ถ้าซื้อรถทองพวก ID มันจะ save อัตโนมัติ แต่ถ้าเราซื้อรถไอ้พวกรถแบบเนี้ย ID จะไม่ save ให้ต้องกด save เองแล้วค่อยกดออกรหัส ผมลืมไงเออ อะไรวะ ยังจะถามอีก what the fuck ขับเท่าที่ มีดีกว่า อะไรวะขับ เท่าที่มีดีกว่าเท่าอะไรวะไม่เข้าใจ เป็นผู้ชายธรรมดาไม่ใช่ มันมองไม่ชัดทุกคนจอโทรศัพท์มันเล็กอะผมไม่ได้เล่นในคอมไง โอ้มันต้องใช้มุมกล้องในการดู ไม่ขายอ๋อเขาไม่ขายโอเค เป็นเหมือนหลวงภาพอะไรผมมองไม่เห็นอะ ช่างมันทุกคนมองไม่เห็นจริงๆไอตัวข้างล่างเนี่ย ไอตัวสีแดงๆอะไรเนี่ยอะไรเป็นอะไรสักอย่างอ่านมองไม่เห็นเนี่ย เฮ้ยอันนี้เท่เครื่องยนต์เหรอเครื่องอะไรมึงเนี่ย เฮ้ย แลมบูมีคนอยู่ไหมไม่ใช่มีล็อกเปล่าโอ้โหล็อกอะโอ้ เวอร์ชันนี้เขาเอากุญแจออกมาแล้วทุกคนมันขึ้นไม่ได้แล้ว มันไม่มีกุญแจผีแล้วเวอร์ชันนี้ หรือมีอยู่ก็ไม่รู้ แต่ทำไมรถผมมัน มีคนเอาฝากระโปรงลงวะ เดี๋ยวใครว่าคือรถกูปะเนี่ย มันรถกูไม่เหมือนเดิมวะ เนี่ยคันนี้โคตรชอบเลยเรียทีเอลลอยคันนี้โคตรเท่ โอ้200เหรอคันนี้มันแรงจริงคันนี้ผมไม่ได้อัพเครื่องนะผมซื้อมา3นะเขาอัพมาให้แล้ว1,600แรงม้ามั้งหรือ900ไม่รู้จำไม่ได้ ไม่ได้จำไม่ได้หรอกกูไม่ได้ดูเลยแหละแรงม้า โอ้ขับ0 กิโลเมตรทำไมมันเร็วจังวะโอ้200โอ้0 ถึง 2 0 ถึง 400ภายในเสี้ยววินาทีโอ้โหโคตรเท่ โอ้ว้าว ว้าว พอยางยังหมดแล้วเฮ้ยยางยังหมดแล้วเฮ้ยมันถลายมานานแล้วเนี่ย ขับไปข้างบน เดี๋ยวเรากลับไปกาลาดแป๊บ ไฟออกท่อแบบโคตรเฟี้ยวโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย อู้แรงเกินแรงเกินเบรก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 เดี๋ยวถลายเดี๋ยวถลายผิดทางปะวะกูมาผิดทางปะวะ เออกูมาผิดทางไอ้เหี้ยขับย้อนศรทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหโคตรกระตุกเลยทุกคนผมไม่ได้ปรับภาพลงไงผมไม่รู้อะ ภาพมันก็เป็น original ของเกมอยู่แล้วนี่ แต่ทำไมมันกระตุกตอนนี้เวลา8 โมง ฮะ 3:37อ๋อโอเคเวลาตรงกับชีวิตจริงเลย เนี่ยบ่าย 3:38แน่บ่าย 3:38เหมือนกัน เฮ้ยเท่ว่ะเพิ่งรู้เพิ่งสังเกตเวลามันอ้างอิงตามชีวิตจริงว่ะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอะเมื่อกี้ อยู่ดีมันก็มองไม่เห็นถนน what the fuck ร้อยเองอ่ะโอ้ชิวๆอยากได้5,000มันขับเร็วไม่ได้ทุกคนมันเร็วเกินแล้วรถนั่งไม่มีน้ำหนักเลยคันนี้มันเบา โอ้โหขี้โคลนเต็มหน้ารถเลยไปล้างแป๊บ ร้านล้างรถอยู่ไหนเอ่ย อยู่ข้างหน้าไง ถามแปลกถามเหมือนคนเหมือนถามเหมือนคนไม่เคยเล่น เออ ก็ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่มันอยู่ตรงไหนเออถามทำไมอ่ะ <laughs> อุ๊ย ซ่อมรถแป๊บแล้วก็เอารถไปล้าง ปึ๊บ โอ้โหเป๊ะจัดเป๊ะจัด อยากแข่งอ่ะวันนี้ยังไม่ได้แข่งเลยอ่ะขอแข่งก่อนสักรอบหนึ่งแล้วปิดคลิป ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะก็อย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยกด sub กดติดตามกดทุกอย่างที่กดได้ยกเว้นกด report อย่ากดนะครับเชื่อผมมันกดไม่ได้หรอก report อะ ช่องผมมันกด report ไม่ได้ทุกคนอย่ากดเลยเสียเวลา แข่งกับผมหน่อยครับ อู้รถใครวะอู้รถบินได้อู้มิติใหม่แห่งเกม car parking กูได้ content ละเนี่ยแหละก็ได้ content ละ รถบินได้ ประกาศลงข่าวหน้าหนึ่งเจอรถบินได้ใน car parking <laughs> ผมขอเล่นมุมมองนี้แล้วกัน เร็ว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 รอนะครับนะเพื่อน เฮ้ยมัน burn ยางนานยังวะเร็วเร็ว เฮ้ยแข่งไหมเนี่ยเออโอ้จะมาได้กูว่าเจอ4 ถึง 4ป่ะล่ะเฮ้ยไม่ใช่ออกตัวที่หายนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสูสีอยู่สูสีอยู่ สูสีอยู่สูสีอยู่โอเคไม่สูสีแล้วเขาแซงกูแล้วเรียบร้อย กูดูโดนแซงอะครับอุ้ยอุ้ยเบิร์ดกูแซงปะเฮ้ยใครได้ที่หนึ่งกูชนะกูชนะ อ้าวแพ้ไอสัตว์ What the fuck ข้อสูสีเลยเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยหนุกดีอย่างเงี้ย มาได้เดี๋ยวกูจะเอาบ้างกูเอาบ้างอะกูเอาบ้าง เกียร์ N ใช่ไหมใช้สเต็ปเกียร์ N ใช่ไหมได้ออกขบวนยางกดกูเกียร์ N ครับ กูชาร์จเป็นรถบักเลยเวน รถบักไม่ต้องชาร์จไงเออผมก็ชาร์จก่อนคันนี้ไม่ใช่รถบักนะรถปกติ เฮ้ยรอกูชาร์จก่อนมึงชาร์จก่อนกูต้องนาน มา รอบนี้ใครจะชนะ ผมไม่กดสลับครับผมเพราะว่าอัปเดตใหม่มันกดสลับยากมาก เฮ้ยกูนำไกลมากเลยรอบนี้เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เชดกูชนะแล้วพอใจแล้วเย้ แพ้ไอสัตว์ แพ้เฉยเฮ้ยต้องทำไงถึงจะชนะไอเช่นนี่วะอยากชนะว่ะสักรอบหนึ่งสักรอบหนึ่ง ไม่กูเพกูโคตรสูสีเลยคันเนี้ย เอาดีๆ ผมขอรอบตัดก่อนคุณออกไป เฮ้ยกูว่ากูเจอเขารอบตัดใส่กูมั่งว่ะรอบเนี้ย เฮ้ยต่างคนต่างไม่ไปว่ะโคตรตึงว่ะ เอาดิกูก็ชาร์จอย่างเงี้ยแหละ โอเคกูไปละ เขาค้างมันอะ หรืออะไรหรือเขาชาร์จอยู่ โอ้โหเขารอให้กูออกมาก่อน อ้าวเราถอยออกมาไม่ได้แล้วอะถ้าเราเข้าเส้น แต่ยังไงกูก็ชนะ รอบนี้ขาดลอยถ้าแพ้อีกไม่ว่าไงละ ถ้าแพ้อีกก็โปละไอ้เชี่ยนั่นอะ ชนะโอเคกูพอใจแล้วกูไปละลาก่อย โอเคพอจะชนะได้โอ้โหแม่ง โคตรสูสีอ่ะทุกคนรอบนี้หนุกจริง โคตรลุ้นอ่ะเอาจริงนะโคตรลุ้นเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วทุกคนใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย แล้วก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดแจกรถนะครับเร็วๆนี้ วันไหนว่างเดี๋ยวก็มาพอผมประกาศในชุมชนช่องอีกทีหนึ่งนะครับผมจะมาไลฟ์วันไหน เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์นะครับไลฟ์ไปครั้งหนึ่ง ก็จะมาไลฟ์อีกทุกคนแต่ว่าไม่รู้จะไลฟ์ยังไงอุ้ย คือมันเซ็ตโปรแกรมยากมากเลยทุกคนเวลาจะไลฟ์สดอะผมมันต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนก็น่าจะไม่เกินอาทิตย์นี้แหละ น่าจะได้มาไลฟ์นะครับ แล้วก็ฝากรถคันนี้ด้วยนะครับผมสำหรับใครอยากได้ก็ รอติดตามเอาผมมาแจกคันนี้คันหนึ่ง รถปลดฝากระโปรงได้ ผมมาขายบาทเดียวอ่ะสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ เออผมว่ารถคันนี้รถเติมรถฟรีนะเพราะผมก็ได้มา3 ล้านบาทใน ร้านเลเวอร์เกอร์ จุดขายรถ ไปละ bye